Toyota Yaris นะครับ ทดสอบขับจริง จากการติดตั้งฟิล์ม Finnix นะครับบานหน้า 40 รอบคัน 60%เป็นฟิล์มเซรามิกตัวท็อปใหม่ล่าสุดนะครับจากทางร้าน ดูนะฮะ ดูความเคลียร์คมชัด ความสมจริงนะครับของสีฟิล์มสมจริงนะฮะ ความคมชัดความเคลียร์อันนี้เพิ่งติดเสร็จใหม่ๆเลยนะฮะตอนนี้เรามาส่งลูกค้า นะครับในเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ บริการรับส่งลูกค้าถึงที่เลยนะครับ ลูกค้าไม่สะดวกไม่ต้องมาเราไปรับถึงที่ฮะ นี่บานหน้านะครับ 40นะมาดู 60 นะฮะ ด้านข้างเป็นไงครับ เข้มกว่ากันนิดนึงนะครับ ดูมีความแตกต่างนะครับ ระหว่าง 40 กับ 60 เห็นแตกต่างกันแบบนี้เลยนะครับ มาดูต่อนะครับ ด้านขวามือครับ จะเห็นนะครับระหว่าง 60 กับ 40 40 ให้ความใสเคลียร์นะครับ 60 ให้ความเข้มขึ้นมานะครับ โอเคนะ ใครชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ Walk in หน้าร้านหรือจะให้น้าไปรับถึงที่ได้เลยครับ